안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง wonyoung จากวง IVE กันนะครับ ล่าสุดนี้นะครับได้มีการรายงานออกมาเกี่ยวกับการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยของ wonyoung จากวง IVE นะครับทาง Starship Entertainment นั้นได้มีการออกมาพูดแล้วก็ออกมายืนยันว่า wonyoung จากวง IVE ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าสอบใน College Scholastic Ability Test นะครับสำหรับปีการศึกษา สองพันยี่สิบสาม ในปีหน้านั้นเนี่ย wonyoung จะตัดสินใจยังไม่เข้าร่วมสอบในครั้งนี้นะครับซึ่งในการรายงานนั้นเนี่ยก็บอกมาว่า wonyoung เนี่ยใช้เวลาตัดสินใจอยู่ค่อนข้างนานเลยกับการที่จะไปสอบหรือว่าไม่ไปสอบดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว wonyoung ก็เลือกตัดสินใจที่จะยังไม่ไปสอบในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ และก็จะโฟกัสพร้อมกับตั้งใจจดจ่อไปกับการโปรโมทของ wonyoung แล้วก็วง IVE มากกว่า ซึ่งในตอนนี้นะครับ wonyoung เนี่ยก็เป็นนักเรียนที่โรงเรียนมัธยมศิลปะของประเทศเกาหลีนั่นเอง แล้วก็ใกล้ที่จะได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้ว และก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับว่าในตอนนี้นั้นเนี่ย IVE ดังมากๆ แล้วก็มีงานเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆ รวมไปถึง wonyoung เนี่ยก็ดังขึ้นมากๆเลยเช่นเดียวกันนะครับจากเดิมเนี่ยที่ฐานแฟนคลับเยอะอยู่แล้วงานเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเยอะกว่าเดิมขึ้นมากๆเลย ดังนั้น wonyoung ก็เลยอยากจะโฟกัสแล้วก็จะจ่อไปที่การทำงานของทั้งตัวเองที่เป็นงานเดี่ยวแต่ละงานนะครับ รวมไปถึงงานวงของ IVE ด้วย ซึ่งก็จะมี comeback ในเร็วๆนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้น wonyoung ก็เลยตัดสินใจที่จะยังไม่ไปสอบในรอบนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้หมายความว่า wonyoung เนี่ยจะละทิ้งการเรียนการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ยังไงก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าทางค่ายแล้วก็ wonyoung นั้นเนี่ยจะออกมาชี้แจงหรือว่าออกมาพูดถึงอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ว่าในปีต่อไปเนี่ย wonyoung อาจจะเข้าร่วมสอบก็ได้ ขอจัดการในเรื่องของวงแล้วก็เรื่องงานของตัวเองเนี่ยให้ลงตัวก่อน และนอกจากนั้นนะครับ leeseo มักเน่ของวงเนี่ยในตอนนี้นั้นก็ได้ตอบรับนะครับให้เข้าเรียนที่ฮันลิมอาร์ตสกูลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคนไหนเนี่ยอย่าลืมนะครับมาร่วมแสดงความยินดีให้กับน้อง leeseo กัน แล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวของ wonyoung กันได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับสาวๆวง IVE กันเยอะๆนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ อันยอง